ภูเก็ตต้อนรับน้องเทนนิส นางสาวพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโด เจ้าของเหรียญทองกีฬาโอลิมปิก 2020 และคณะกีฬา ผู้ฝึกสอน ผู้บริหาร สมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:25 น.ที่ผ่านมา ณ ท่าอากาศยานภูเก็ต เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว 2020 กีฬาเทควันโด รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัม นางสาวพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือน้องเทนนิส พร้อมด้วย นายเซยองช็อก โค้ชเช นักกีฬาเทควันโด คณะกรรมการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย นำโดย นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ต หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเที่ยวบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ ซึ่งมีนายณรงค์ วุ่นสิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายศิริชัย วงศ์พัฒนกิจ คุณพ่อน้องเทนนิส นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมต้อนรับและร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายณรงค์ วุ่นซิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นผู้แทนพระองค์ นำแจกันดอกไม้พระราชทาน มอบแก่นางสาวพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโด เจ้าของเหรียญทองกีฬาโอลิมปิก 2020 และเลขานุการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย คณะกีฬา ผู้ฝึกสอน ผู้บริหาร สมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย ระหว่างที่พักในภูเก็ตเป็นเวลา 14 วัน น้องเทนนิสจะเดินทางท่องเที่ยวและช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ในจุดท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดภูเก็ต และจะมีการแห่รอบเมืองเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมแสดงความยินดีในวันที่ 5 สิงหาคมนี้อีกด้วย
กลับมาถึงที่ประเทศไทยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ที่มีพี่ๆทุกคนมาต้อนรับค่ะ รู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ก็ได้ดอกไม้แล้วก็เป็นคำให้กำลังใจค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำนักกีฬาค่ะ ก็อยากจะไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นอาหารซีฟู้ดก็อยากไปทาน อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ คุกกี้เค้กแล้วก็พวกอาหารทะเลเนื้อย่างปลาเยอะ